ไอ้ไทยกับข้าวไปทอด พูดแต่ว่า1 ชั่วโมงจะ8 โมง แต่พี่บอก7 โมงก็7 โมงตามเขา ใช้เวลา ประมาณ8
เดินทางปลอดภัยลูกชายบ้านเรากลับมาหนาวอีกแล้ว เออ นะ เออวันนี้ ไม่วันนี้อะไรก็เป็นใจวะเนี่ย วันนี้อะไรก็เป็นใจเลย เน็ตก็ดีเว้ยโอ้เมื่อวานเลยหมุนติ้วติ้วติ้ว
ไม่ได้หยุดเลยนะวันนี้มีเสียงนะพูดไม่ได้หยุดเลย
<laughs>
ไม่สด วันนี้มี
ไรอยู่ไรอยู่
เสียงนะหน้ามาอีกนะคะ
จ้า
ไหว้องค์ปู่อีก
มาอีกเหรอ มาอีกเหรอ เออยังจะมาอีกเหรอมากับใคร
ก็แล้วแต่ถ้าคุณจัดก็มา
อ๋อ
คุณไม่จัดก็ไม่มา
<laughs> นึกว่าจะไม่มากับอิสระแล้ว <laughs> ไปไปจ้าไปสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า เออ ไหว้ปู่ก่อนประวัติ ไปไหว้ปู่ก่อน กาแฟน่าจะขายไม่ขายมั้ง ก็ทุกคนก็น็อกกันหมดแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นอนหลับฝันดีไหม
อ๋อ
ปีหน้าเจอกันใหม่
ฝันหนึ่งเลขเปล่า ฝันหนึ่งเลขเปล่า
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
วานได้หวยลาว
อ๋อเลย78เหรอ78เหรออ่า
ไลฟ์สดเหรอ
ครับ นี่ เมื่อวาน เมื่อวาน เมื่อวานค่อยจับได้อยู่เด้ เออไอ้นั่น
สองรอบแล้วจับได้แล้ว
ไม่ใช่ ไอ้มันหล่น
อ๋อ มีหล่นด้วยเหรอ
ไอ้ที่ซ่อนไว้มันหล่นลงมา
ก็ได้แค่อย่างเดียวแหละ
อะไรนะ
ไอ้ผ้าในกระบอกเหลือง
เรื่องมายากล ผ้าในกระบอกเหลืองมันหล่น ก็จับเจ้าได้เด้
จับไตได้เลย
แค่อย่างเดียวแหละ
ใครจับได้อ่ะ ในสนาม
ไม่
แล้วไป
เชิญครับไปไหว้
เดี๋ยวจะหลอกไม่ได้นะ
กล้องเรา
เออ รถอยู่ในรถ
เราจะใช้
เพราะว่าเมื่อวานตามหาแล้วหาไม่เจอ
พอดีคุณตาเขารีบกลับ
เออตามหาอยู่
ก็สามารถตอนเช้าเขามาเจอกันก็ไม่ได้ห่วงเท่าไหร่ไง
เอาไงรถไปซะแล้ว รถไปซะแล้ว รถอยู่ของไอ้อยู่ในรถ
เออ
เอาไงวะ
ไปเดี๋ยวเฝ้าเขาให้
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเข้ากล้องให้หน่อย
ไปหน่อยเมื่อไหร่มาทำบ้านน่ะ
ยังค่ะ
อ่ะคุยเอาทางนี้มันย้อนแสงมาทางนี้
มาทางนี้เหรอ
คุยรอหน่อยเดี๋ยวไปเอาขากล้องให้
ค่ะ สวัสดีค่ะ เฝ้ากล้องให้อิสระค่ะ
ยืมขากล้องไว้
ค่ะอาอีน่ารักมากค่ะ ดูคอมเมนต์ตรงนี้เนาะ ช่วงนี้ยายหน่อยก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปเลย AI เพิ่นบ่ดันเมื่อยที่จะทำนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะโอ้ยเข้ามาทักทายยายหน่อยด้วย ขอบคุณมากค่ะ ใครมั่งอะท็อปแฟนแล้วก็บางสวัสดีค่ะ โอ้ยทักทายยายหน่อยเยอะแยะเลย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ พูดได้แค่คำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากที่ทักทายนะคะ ช่องตัวเองไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์เลยล่ะ เพราะว่า <laughs> ไม่มีค่อยมีคนเข้ามานะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบคุณค่ะยายหน่อยมากี่วันคะยายหน่อยมาที่นี่ก็จะกลับวันนี้เลยล่ะค่ะ กลับไปบึงกาฬวันนี้เลยนะจากตรงนี้แล้วลาเพื่อนๆแล้วไหว้ปู่แล้วก็เดินทางกลับเลยค่ะ เดินทางกลับเลย <laughs> ใครติดรถกลับด้วยไงที่ไหนคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยฝั่งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสองเครื่องเลย สวัสดีเพื่อนๆทั้งสองเครื่องเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ยายหน่อยอยู่กี่วันวาสันวานะคะ ก็ อยู่ประเทศไทย3 เดือนค่ะ ปีนี้อยู่ประเทศไทย3 เดือนนะคะ ยายหน่อยสวยเหมือนเดิมวาสันวาขอบคุณมากค่ะ น้องที่ติดโอ้น้องที่ติดรถไปวันนั้นใช่ไหมแล้วน้องอยู่ไหนคะวันนี้ ช่วงนี้น้องอยู่ไหนคะ น้องอยู่ประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศคะ โอ้ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทาย แล้วเวลายายหน่อยขึ้นไลฟ์ก็เข้าไปช่องยายหน่อยในเด้อ เข้ามาเยอะแยะเลยขอบคุณมากค่ะ น้ำตาก็ไหล น้ำตาก็ไหลตื้นตัน ตื้นตัน เห็นเพื่อนๆทักทายตื้นตันน้ำตาไหลเลยนะเนี่ยมันยายหน่อยแพ้ฝุ่นแพ้แสงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาทักทายกันในช่องอิสระ <laughs> คุณตามาคุณตาให้รอที่ห้องค่ะ ให้แกพักผ่อน รอที่ห้องที่บ้านม่วงค่ะ รอที่ห้องที่บ้านม่วงแกหน่อยก็มาลาเพื่อนๆมาคนเดียวดีกว่า มาคนเดียวดีกว่า ไม่อยากเอาแกมาด้วยให้แกนอนพักผ่อน น้องสาวก็นอนรออยู่ที่ห้องก็มาคนเดียวค่ะขับรถมาเอง ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาดูตรงไหนดี ขอบคุณค่ะ ชมยายหน่อย คนสวยวสันวาขอบคุณมากค่ะ จำเกือบไม่ได้เลยวสันค่ะ คือเก่าคือเก่า คือเก่า ให้กำลังใจตลอดประธานขอบคุณมากค่ะทางนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ยมีกาแฟด้วยเหรอ
อยากกิน
ผมโบตักพี่อะไรพี่แอนดิ
ก็กินไม่เยอะไงโบก็ตอนแรกอาจจะกินเยอะ
ตักตักให้พี่แอนหนึ่ง
โอเค ให้จองเยอะ
อ๋อโอเค เป็นไม่ใช่แตนมาเนอะ
เธอละ
จ้า
ผักนี้แม่พี่จะขึ้นรถทัวร์ใช่ไหม
จะละเอา
ก็เขาบอกแล้วเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ
อ่า
แม่สาครโทรมาบอกมีฟักทองอะไรสักอย่างนี่แหละแม่สาครโทรมาบอก
ข้าวจะพาเลยแล้วเอาอีกไหม
เอาก็เดี๋ยวถามนี่ มีใครอยากได้กระติบข้าวไหมครับ บนรถทัวร์มีใครอยากได้กระติบข้าวไหม มาเอาเป็นโรงทานของแม่สาครเขานะครับเขาล็อกไว้ให้
ใช่ อันนี้ไม่ใช่แม่สาครพอดีคุยกับพี่แสงดาวอนด้วย
อ๋อพี่แสงดาวอนด้วย
พี่แสงดาวอนบอกว่าของยาพาเดี๋ยวแกรับ แต่ของไอของตาชาญเดี๋ยวให้แม่สาครเลย
อ๋อ อ๋อ
แบ่งกันก็จะเป็น
อ่า
แสงดาวอน
มารับไปรับไปครับรับไปอ่า
อยู่บ้านยังไม่มีสักอัน
แม่
ที่บ้านเอาเล็ก
พี่กบ
ฮะ
เจ้ากินข้าวเหนียวเหรอ
ใช่นี่ไง
เอาเหรอ
นี่ของแท้
เอา
ได้
เออ
แกเหมาของยาพา
หนูด้วย
ทุกคน
ของ เออของแพงนะของแพงนะ เออ อ่า เออน่าจะไม่พอแล้วครับน่าจะไม่พอแล้วเหลือน่าจะไม่ถึงละเหลือเท่าไหร่ละ แต่บางแก้วอย่าไปยืนเกะกะเขาทำไม โอ้โหนี่ก็ไทยมุงเหลือเกินเอาก็ไม่เอา คนที่เขาอยากได้เข้าไม่ได้
อีจะเอาหนึ่ง ออกกันไหม
ยัง
มันต้องวางก่อนค่ะไม่งั้นไม่รู้
อันนี้ อันนี้ รับไปแล้วก็จ่ายด้วยนะครับอันละ200นะ
หายจมเลย
อันละ200ใช่ไหมป้า
ดุดมือเลย
หรือว่า250
ดุดมือเลย
ไม่ได้มองคนแก่ ทำไมสวยจังเลยคนแก่
เอาแกะไม่ได้เอา จะได้ให้อาอีไหมเนี่ย
แน่นอนไหมเนี่ย อันนี้มันใหญ่ไปอ่ะ
มันมีเท่ากันนั่นแหละ
จองอันนี้เดี๋ยวต้องวางก่อน
มันมี
เจ้าจะไปอยู่กับเขาไปยุ่งกับเขาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวไปถึงเซเว่นค่อยจอดแถวนั้นค่อยซื้อขนมไปฝากหลานเมื่อคืนก็ไม่รอขนม
อืม อ๋อ อันนี้หาเลขกันใช่ไหม
เขาเล่นอะไรกันเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นที่
ฮะ
ครัว
อ๋อ เอ้า
เอาบ่ถึงเรียนลงบ่ถึง บ่ถึงเขาเล่าคนจำไปเล่า เอาบ่ตักหลายบ่ขาดดอกมือเหนียว
นั่นไม่ได้แล้วค่ะ
หมดแล้วก็หมดแล้วล่ะ